ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ไทยนะคะ วันนี้จะมารีวิวของใหม่ที่น่าใช้สุดๆให้ดูกันค่ะ นี่เลย Dove Micellar Water นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นของออกใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็มีคนถามไอเยอะมากว่ามันใช้ดีจริงไหมอะไรยังไงนะคะ คือไอมีโอกาสได้ไปงานเปิดตัวของ Dove ตัวนี้นะคะ คือต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆเพราะ Dove อะมีทุกอย่างมาแล้ว
มีแชมพู มีสบู่ มีโรลออน มีนู่นนี่นั่นหลายอย่างมากๆ และนี่มาถึงคราวของเมคอัพที่เป็น micellar water เอาไว้ลบออก
ซึ่งไอเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ cleansing water อยู่แล้ว Dove ออกทั้งทีอีนี่ก็ตื่นเต้นไม่ธรรมดานะคะ ซึ่งวันนี้จะมาจำลองเวิร์กช็อปให้ดูค่ะว่าแตะสลายทุกเมคอัพในสำลีแผ่นเดียวเนี่ย
จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ จริงไม่จริงอะไรยังไง
มาค่ะ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูเริ่มจากการทาครีมอะไรก็ได้ที่หลังมือของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ทารองพื้นนะคะ อะไรก็ได้อีกเช่นกันค่ะ
นี่
ไอเลือกเป็นสีเข้มๆหน่อยนะคะ ให้มันเห็นชัดๆ ปกติทาหน้าแน่นเบอร์ไหนก็ทดสอบเบอร์นั้นเลยค่ะ หนามาก เสร็จแล้วเราก็จะวาดตาวาดปากนะคะจำลองว่าเหมือนเป็นอายไลเนอร์ที่เราใช้ลิปสติกที่เราทา พื้นฐานก็เป็นคนเก่งศิลปะมากเหลือเกิน รูปต้องสวยแน่ๆค่ะ
คือถ้าวาดไม่สวยก็จะรู้กันหมดเลยไงว่าวาดไม่สวย ต้องสวย
ไอได้ตาแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าเหมือนมีความตาเหล่ <laughs> เดี๋ยวกินอายไลเนอร์ให้ตาแป๊บนึงนะ
อายไลเนอร์มาแล้วค่ะ
ทาลิปสติกกันบ้าง เอาเป็นลิปสีแดงแล้วกันจะได้เห็นชัดๆนะคะ ทำปากยังไงดีอะ นี่ได้เป็นหน้าคุณน้องคนนี้มาเรียบร้อยนะคะ ขอตั้งชื่อว่าน้องสวยละกัน เพราะว่าหน้าสวยมาก นี่คือตั้งใจวาดมาก ดีที่สุดได้แค่นี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะมาพรากชีวิตน้องสวยนะคะทำให้น้องสวยเนี่ยมาอยู่บนสำลี
สำลีค่ะ แผ่นเดียวก็พอ แล้วก็กด Dove ลงไปป้าบป้าบป้าบจะบอกว่าแพ็กเกจนางดีมันเป็นกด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 อย่างเงี้ยก็คือตั้งไว้แล้วก็กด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 ได้เลย ไม่ต้องมาเหยาะเหยาะเป็นแบบกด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 ง่ายดี มีความชุ่มเรียบร้อยนะคะ นี่คือสะอาดทั้งหน้าและหลังเดี๋ยวไอจะเล่นมายากลให้ดูค่ะ
นี่น้องสวยตรงนี้นะคะ
แล้วเราก็ป้าบลงไปตรงน้องสวยอย่างนี้นะคะปึ๊บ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 เสร็จแล้วก็กดกดกดนิดนึงไม่ต้องถูไม่ต้องขยี้อะไรทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ชวนคุยกันก็
วันนี้กินข้าวอะไรมากันคะ ช่วงนี้มีหนังอะไรน่าดูบ้างอะไรเงี้ยก็ทำอะไรไปก็ได้สักพักหนึ่งแป๊บหนึ่งทิ้งไว้นะคะ ก็จังหวะนี้เนี่ยเขาบอกว่า micellar water มันจะดูดเมคอัพทุกอย่างขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องถู นี่มันทำการดูดกันอยู่ มันเป็นความสามารถพิเศษของ micellar
นางจะขึ้นมาแล้ว พูดเลยค่ะว่าไอลุ้นมากเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าน้องสวยจะหลุดออกมาหรือเปล่าพร้อมไหม 1 2 3 ฟ้า ชะดา นี่ค่ะ
สวยออกมาเป็นหน้าเป็นตา โอ้โห
น้องสวยย้ายที่อยู่แล้วค่ะ จากหลังมือมาอยู่ตรงนี้แล้วอยู่บนแผ่นสำลี ตามาปากมาอายไลเนอร์ทุกอย่างมาหมด
ตอนนี้น้องสวยน่ากลัวมากนะคะ พอเป็นสวยแบบเบลอๆ
เห็นปะบอกแล้วมันออกเว้ย นี่แหละค่ะยืนยันได้เลยว่าสลายทุกเมคอัพในหนึ่งสำลีจริงๆ น้องสวยย้ายตัวอยู่นี้แล้วนะคะ โดยที่เราเนี่ยไอไม่ได้ถูเอียดอาดเอียดอาดอย่างงี้ <laughs> คือแบบเราก็แค่แปะเอาไว้จุดๆๆเบาๆแล้วมันก็ออกมาได้แบบนี้เลย คือมันจะไม่ต้องรุนแรงต่อหน้าเราอีกต่อไปนะคะซึ่งนี่คือการทดลองนะคะ แต่ไอจะมาลองให้ดูกันเห็นเลยว่าบนหน้าของเราเนี่ยเฮ้ยมันก็ออกจริงๆนะ <laughs> โอเคค่ะ เราจะมาลองให้ดูนะคะ จะลบให้ดูครึ่งหนึ่งก่อน ถอดขนตาเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็กดโดฟปึ๊บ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 ใส่อันนี้ ให้มีความชุ่มประมาณนึง แล้วก็ค่อยๆเช็ดออก จริงๆแล้วว่าตรงตานะคะ ถ้าเกิดว่าเราแต่งแน่นมากๆเนี่ยก็จะใช้ eye remover ก่อนก็ได้ ซึ่งจริงๆไอจะชอบใช้ eye remover มากกว่า แล้วตรงส่วนของ micellar water อะใช้เช็ดแค่ตรงที่มันแบบผิวๆลิบๆอะไรอย่างเงี้ยคือออกแน่นอน
ปะ นี่คือทุกสิ่งอย่าง ทำร้ายตัวเองทำไม
ไม่ต้องถูแรงค่อยๆปื๊บค่อยๆปื๊บออกมานะคะ ผิวนี่คือป๊าดเดียวออกหมดเลย
ที่อุตส่าห์แต่งมาออกเร็วมากเลยค่ะ
ตาบ้างจะลองโปะให้ดูนะคะ โปะไว้สักพักระหว่างนี้จะขอเล่าให้ฟังนะคะว่าเนี่ยมันปราศจากแอลกอฮอล์ปราศจากน้ำหอมปราศจากพาราเบนด้วย คือใครที่มีผิวอ่อนโยนแพ้ง่ายอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องห่วงสามารถใช้ได้ นี่ ตาเราโอ้โห ก็ออกอยู่นะ จากฝั่งนี้เป็นฝั่งนี้ในป้าบเดียวนะ ออกอยู่นะ ที่เหลือเราก็ค่อยๆละเมียดค่ะ แล้วมันเช็ดตาได้อะปกติอะ micellar water มันก็จะไว้เช็ดหน้าเดี๋ยวใช่ปะแต่อันเนี้ยถ้าเราจะอยากเอามาเช็ดตาก็เช็ดได้
ใครใครเช็ดเช็ดใครใครใช้ eye remover ใช้ได้หมดทำตามที่ตัวเองต้องการปล่อยไปตามหัวใจทำอะไรก็ได้นะคะ
โตแล้วทำอะไรก็ได้ ส่วนในนี้ก็ถลกหนังตาขึ้นมา ไม่แสบตานะ สามารถใช้เช็ดตาได้ อย่างไม่น่าเชื่อนึกว่าจะเช็ดไม่ได้ซะอีก นี่คือยังแผ่นเดียวเลยนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแผ่นงกหรอหรือไงก็ไม่รู้ บอกว่าอันเนี้ยไม่ขมด้วยนะคะ สามารถเช็ดปากได้ ไม่มีรสชาติปลาแรมปลาแรม โอเคอยู่ รสชาติใช้ได้อยู่ ทาดา เสร็จแล้วนะคะ สะอาดหมดจดภายในแผ่นเดียวค่ะ เอามันออกทุกอย่างตั้งแต่มาสคาร่า คิ้วตาแก้มปาก ทุกอย่างออกไปหมดเลยค่ะ จากฝั่งนี้เป็นฝั่งนี้ในสำลีเดียวนะคะ
คือแบบฤทธานุภาพของเมคอัพมันรุนแรงจริงๆใช่ไหมคะสาวๆใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
โอเคเดี๋ยวคุยกันหน้าฝั่งสวยของไอต่อไปแล้วกันนะคะ จะบอกว่าอันนี้เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ราคา 369 บาทนั่นเองค่ะ จบแล้วค่ะกับการพิสูจน์ Dove Micellar Water นะคะสำหรับวันนี้ไอซ์และไอซ์ขอลาไปก่อนไปล้างหน้าอีกข้างหนึ่งให้กลายเป็นคนคนเดียวกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย